สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel และจะเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม The Lord of the Ring Duel for Middle Earth เกมนี้ครับผมก็เป็นเกมที่เอาระบบของตัว Seven Wonder Duel นะครับผมเอามาใส่ธีม The Lord of the Ring เนาะแล้วก็ทำให้ระบบเนี่ยมันเปลี่ยนครับให้เหมาะกับ The Lord of the Ring มากยิ่งขึ้นนะครับ คือก็จะมีฝั่งหนึ่งครับที่เล่นเป็น Fellowship of the Ring เนาะหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่จะต้องพยายามเอาแหวนเนี่ยไปทำลายครับแล้วก็ต่อต้านพวกซารอนเนาะที่จะยึด Middle Earth นะครับให้สำเร็จอะไรเงี้ยแล้วพวกซารอนก็ต้องพยายามไล่ล่าแหวนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะถ้าแหวนทำลายอำนาจก็จะเสื่อมนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเนาะผมจำไม่ได้นะไม่ได้ดูนานมากเป็นหนังที่เก่ามากครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งจักรวาลที่ผมอินมากๆเลยนะครับกับ The Lord of the Ring นั่นเองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สักทีนึงก่อนนะครับกับ ดับเบิลยู ดี จี นะครับหรือ Well Design Game นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเกมนี้นะครับเอาเข้ามานะครับผมใครที่อยากขายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านออนไลน์หรือร้านเกมคาเฟ่อยากมีเกมไว้เล่นในร้านนะครับก็สามารถติดต่อไปที่ ดับเบิลยู ดี จี ได้เลย ดับเบิลยู ดี จี Game Distributor นะครับในเพจ Facebook ก็มีนะครับผมอ่าก็ไปดูดีกว่าครับว่า เกมนี้ครับ Duel ตัวใหม่เนี่ยจะน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม เรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะผมขอใช้คำว่าฝั่งดีกับฝั่งร้ายแล้วกันเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนฝั่งดีเป็นสีเหลืองครับฝั่งร้ายเป็นสีเทานะครับเริ่มมาเนี่ยฝั่งร้ายก็จะมีกองกำลังอยู่ที่มอร์ดอร์นะครับสองชีวิตนะครับและอยู่ที่อันนอร์นะครับสองชีวิตนะครับอ่าซึ่งเป้าหมายเกมนี้ครับก็คือครอบครองอาณาจักร Seven Realms เนี่ยนะครับใน Middle Earth เนี่ย ให้ได้เยอะที่สุดครับให้ได้เยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าจบเกมแล้วเนี่ยการครอบครองอาณาจักรเนี่ยเท่ากันก็ถือว่าเสมอนะครับเหมือนแบบโหตีรันกันแบบโอ้โหแบบไม่มีใครยอมใครนะครับอ่านอกจากนั้นมันจะมีเงื่อนไขพิเศษในการชนะอีกครับอย่างแรกก็คือถ้าเกิดว่าเรามีกองกำลังของการครอบครองก็คือขอแค่มีกองกำลังเราอยู่นะนั่นคือครอบครองมีแบบหรือมีป้อมปราการมีป้อมปราการตั้งอยู่ก็ถือว่าครอบครองเช่นเดียวกันบางจุดอาจจะครอบครองได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับอ่าก็แล้วแต่สถานการณ์กันไป อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราครอบครองได้ครบเจ็ดเลยก็คือตัดจบชนะทันทีนะครับนี่คืออย่างแรกอย่างที่สองคือ ถ้าเกิดว่าอ่าเนี่ยนาสกูลเนี่ยครับเดินม้ามาฝั่งร้ายนะเดินม้า จนสามารถจับโฟโต้กับแซมที่กำลังไปอัญเชิญแหวนเนี่ยได้สำเร็จนะครับผมไปทำลายแหวนเนี่ยฝั่งร้ายก็ชนะไปนะครับหรือฝั่งดีครับอ่านี่เดินไปเดินทางไปเรื่อยครับเดินทางไปเรื่อยจนกระทั่งไปถึง Mount of Doom ตรงนี้นะครับผมเอาแหวนไปทำลายสำเร็จเนี่ยฝั่งดีก็ชนะไปอันนี้จะเหมือนเป็นการเดิน track เนาะที่แบบว่าใครเดิน track ไปถึงสุดก่อนคนนั้นก็ชนะอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีก track หนึ่งที่จะต้องมาคอยแข่งกันตรงนี้ด้วยนะครับ จุดต่อไปนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นชนะนะครับนั่นก็คือการเป็นพันธมิตรกับเผ่าพันธุ์ต่างๆใน Middle Earth นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Elf นะครับหรือเป็น Hobbit นะครับผมอ่าซึ่งจะเป็นการ์ดสีเขียวมันคือสไตล์ของ Seven Wonder อยู่แล้วที่เก็บสัญลักษณ์สีเขียวจนครบเนี่ยก็ชนะนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอ่าก็จะเป็นการ์ดสีเขียวและมีสัญลักษณ์ของมันนะครับโอเคนี่ก็คือวิธีการชนะของเกมนี้นะครับอ่าก็หลักๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ายื้อจนสุดท้ายครอบครองเยอะกว่าได้ไป มาดูวิธีเล่นกันนะครับ ฝั่งดีเริ่มต้นด้วยเงินสามบาทฝั่งร้ายเริ่มต้นด้วยเงินสองบาทเพราะนั้นฝั่งร้ายจะได้เริ่มก่อนนะครับเราก็จะเริ่มจากการหยิบการ์ดจากตรงนี้นะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยเกมนี้จะแบ่งเป็นสามยุคเนาะนี่คือยุคแรกยุคที่สองแล้วก็ยุคที่สามครับในยุคแรกเราจะจัดการ์ดแบบนี้ครับส่วนในยุคที่สองและยุคที่สามอ่ะก็ไปดูในคู่มือนะมันจะจัดการ์ดไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะบอกอยู่ที่หน้านี้ครับ เออในยุคแรกครับยุคที่สองแล้วก็ยุคที่สามนะครับนี่หน้าตาของยุคแรกเราจะผลัดกันหยิบการ์ดครับโดยที่เริ่มจากฝั่งร้ายอย่างที่บอกไปนะครับเวลาหยิบเนี่ยจะต้องหยิบใบที่ไม่โดนทับอยู่อ่ามีใบไหนบ้างที่ไม่โดนทับอยู่ก็มีหกใบนี้เห็นไหมไม่โดนทับอยู่นะครับและเวลาหยิบเนี่ยบางใบก็ฟรีครับบางใบก็ไม่ฟรีครับขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้มีสัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์ครับหมายความว่าเราต้องมีสัญลักษณ์เนี้ยอยู่ที่ข้างหน้าเราก่อนเราถึงจะหยิบมันฟรีแต่ถ้าเราไม่มีครับจ่ายหนึ่งบาทต่อหนึ่งสัญลักษณ์ที่เราไม่มีนะครับอ่าถึงตาผมผมอาจจะหยิบนี่ก่อนแหละปั๊บอ่านะครับหยิบอันนี้มาก่อนนะครับตาคนต่อไปนะครับก็คือตาฝั่งดีนะครับฝั่งดีเขาอาจจะหยิบนี่อันเอ้ยก่อแมนเชิญแหวนเขาขออันนี้ก่อนแล้วกันนี่ อ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำนะครับอ่าแต่ละสัญลักษณ์มันจะมีมีธีมมันอยู่นะเราไปดูอันนี้แบบความฉลาดนะอ่าเขาก็หยิบนี้มาวางข้างหน้าเขาเองนะครับอันนี้การ์ดสีเทานะครับจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการหยิบการ์ดใบอื่นๆนั่นเองเนาะเหมือนอย่างเช่นใบเนี้ยอ่ามาดูตาผมต่อนะครับผลัดกันหยิบการ์ดเนาะอ่าผมขอหยิบใบนี้แล้วกันว่าผมหยิบได้แล้วนะครับใบนี้เขาต้องการสัญลักษณ์รูปความฉลาดนะสัญลักษณ์หนังสือนะครับอ่าผมก็สามารถหยิบใบนี้ได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์เราขาดเราต้องจ่ายเงินด้วยหนึ่งบาทต่อหนึ่งสัญลักษณ์ครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่การ์ดที่คว่ำอยู่เนี่ยไม่มีการ์ดใบไหนทับอยู่มันจะหงายครับอ่าก็จะเป็น option ใหม่ให้อีกฝั่งหนึ่งว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะครับอ่าตายฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาขอเอาอ่าอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเก็บสัญลักษณ์ไว้ก่อนจะได้หยิบการ์ดง่ายๆนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความแบบว่าเจ้าเล่ห์นะครับ pay to buy นะครับอ่ามันจะมีบางการ์ดที่ต้องใช้สัญลักษณ์นี้ด้วยนะครับ ตาผมนะครับความจริงนอกจากที่จะหยิบการ์ดแล้วมาสร้างแล้วเราสามารถหยิบและทิ้งได้ด้วยนะนะครับในกรณีที่แบบเฮ้ยเราสร้างไม่ได้หรือเราไม่อยากสร้างหรือเราอยากจะตัดชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยเพราะการหยิบทิ้งครับเราจะได้เงินด้วยครับตามยุคที่เราอยู่อย่างเช่นตอนนี้เป็นยุคที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เงินหนึ่งบาทจากการหยิบการ์ดทิ้งเนาะยุคที่สองครับหยิบการ์ดทิ้งได้สองบาทยุคที่สามหยิบการ์ดทิ้งได้สามบาทมันจะเปลี่ยนยุคเมื่อการ์ดหมดอ่าเราจะผลัดกันหยิบจนการ์ดหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็นอกจากจากการหยิบยัดทิ้งแล้วนะครับผมยังมีการสร้างป้อมปราการด้วยซึ่งวิธีสร้างป้อมปราการให้มาดูที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวตอน set up เนี่ยเราจะเปิดท้ายป้อมปราการมาสามอันนะครับแล้วก็มันจะมีบอกอยู่ว่าป้อมปราการต้องการสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับถ้าเรามีครบเนี่ยเราก็สร้างฟรีถ้ามีไม่ครบเหมือนเดิมเลยคือจ่ายเงินหนึ่งบาทต่อหนึ่งสัญลักษณ์ที่เราไม่มีนะครับพอสร้างป้อมปราการเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เรามาดูที่ตัว reference ครับเขาจะบอกอยู่ว่าป้อมปราการไหนสร้างเสร็จได้อะไรบ้างเราก็ได้ผลตามนี้เลยแต่ละสัญลักษณ์ก็จะบอกความจริงมันเคลียร์อยู่นะอย่างเช่นเนี้ยอ่าสร้างป้อมปราการไปที่เมืองนี้ได้เงินห้าบาทแล้วก็เดินกองทัพได้หนึ่งที่อะไรเงี้ยนะครับเล่นไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มชินกับสัญลักษณ์ทั้งหมดแล้วนะครับป้อมปราการเวลาสร้างได้ก็หยิบมาไว้ที่ตัวเราเลยและไม่ต้องเติมนะมันจะเติมตอนจบยุคนะครับตอนนี้ยังไม่จบไงยังผัดกันหยิบการ์ดอยู่นะครับอ่าต่อไปตาผมใช่ไหมเมื่อกี้เขาหยิบไปแล้วเนาะการ์ดใบนี้มันไม่โดนปิดครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเปิดหงายออกผมหยิบอะไรดีผมขอหยิบไล่แหวนก่อนแล้วกันเพราะนี่มันหยิบฟรีครับมันยังไม่ต้องเสียอะไรผมหยิบไปก่อนนะอ่าพอหยิบมาปุ๊บครับถ้าเป็นฝั่งร้ายหยิบลูกแหวนนะครับให้เดินตัวนาชกูหรือตัวขี่ม้าเนี่ยไปหนึ่งช่องจึ้งอ่าเพราะถ้าเดินมาเหยียบ ตรงนี้เลยคือชนะทันทีนะครับเหมือนมาเอาแหวนสำเร็จ นอกนั้นครับการเดิน track แหวนเนี่ยมันยังมีเรื่องของ one time bonus ด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเดินมาเหยียบงี้ได้ได้เงินหนึ่งบาทเหยียบงี้ได้เอาทหารไปวางตรงไหนก็ได้นะครับเหยียบงี้ได้ได้เล่นฟรีทีหนึ่งตาเลยเหยียบอย่างนี้ได้ทำลายป้อมปราการของฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งอันนะครับส่วนฝั่งดีครับถ้าเกิดว่าหยิบสัญลักษณ์แหวนจะได้เดินตรงนี้แทนอ่าแปลว่าต่อให้เดินอย่างนี้อันนี้ก็ตามนะแต่นี่มันก็จะตามแบบตามมันติดเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เท่ดีนะครับอ่านี่นี่เขายังไม่ได้หยิบนะนี่ผมหยิบไปแล้วนะครับ โอเคตาฝั่งตรงข้ามตาฝั่งคนดีนะครับอันนี้เปิดแล้วเนาะเขาบอกว่าเฮ้ยเขาขอเป็นพันธมิตรกับดอฟแล้วกันนะครับอ่าเขาสามารถหยิบอันนี้ฟรีได้เพราะอะไรครับเพราะเขามีความเป็นผู้นำนี้หนึ่งชิ้นนะครับนี่และอันนี้ต้องการความเป็นผู้นำหนึ่งอันนะครับก็จะหยิบมานะครับแล้วก็ตามผมครับเนี่ยเราก็จะผัดกันหยิบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครับพอหมดปุ๊บเราก็จะเอาการ์ดเซตยุคที่สองเนี่ยมาเซตต่อแล้วก็เริ่มจากคนถัดไปนะครับซึ่งการ์ดยุคต่อไปมันจะเริ่มใช้ของเยอะนะใช้สัญลักษณ์ที่เยอะขึ้นมีใช้เงินบ้างแต่การ์ดก็จะดีขึ้นนะครับอ่าเนี่ยมีได้อันนี้หยิบได้เงินสี่บาทเลยนะอันนี้ก็แบบมีสองสัญลักษณ์ให้เลยนะครับการ์ดสีแดงจะเป็นการเติมทหารครับถ้าเกิดว่าเราหยิบอันนี้ใช่ไหมเราจะเติมทหารสองคนที่เมืองนี้หรือเมืองนี้นะครับกระจายไม่ได้เลือกเอานะครับสัญลักษณ์เมืองเนี่ยก็จะมีตามแบบนี้เลยนะ อ่ะก็ ประมาณนี้นี่คือการ์ดยุคสองนะครับกับการ์ดยุคแรกเนี่ยจะคล้ายๆกันแค่ยุคสองมันดีกว่าครับส่วนการ์ดยุคสามจะมีการ์ดพิเศษเพิ่มมานิดนึงคือการ์ดสีม่วงนะครับซึ่งถ้าเกิดเราหยิบการ์ดสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่แบบ interact กับฝั่งตรงข้ามโดยตรงอย่างเช่นถ้าหยิบอันนี้ครับเหมือนแบบเริ่มเปิดสงครามและในยุคนี้คือเปิดสงครามยุคหนึ่งยุคสองเหมือนแบบกำลังซ่องสุมกองกำลังไปหาพันธมิตรอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือเอาทหารศัตรูออกหนึ่งตัวแล้วศัตรูจะต้องทิ้งเงินสองบาทนะครับอ่าเหลือนี้ครับทหารศัตรูออกหนึ่งตัวแล้วเราสามารถเดินได้สองทีเกมนี้เวลาเดินครับเราก็จะเดินทหารอย่างเช่นถ้าผมอาจจะมีอย่างนี้อย่างนี้อ่ะศัตรูมีอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะสมมติผมเดินสองทีป่ะผมอาจจะเดินจากเนี้ยไปนี้หนึ่งทีนะครับแล้วก็ไปนี้หนึ่งทีนะครับอ่าก็คือเดินสองตัวแหละหรือจะเดินตัวหนึ่งสองช่องก็ได้แล้วแต่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เดินมาแล้วเจอกับทหารฝั่งศัตรูนะครับมันจะสู้กัน เกมนี้สู้กันง่ายมากก็คือหยิบออกหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ก็หยิบออก <laughs> หรืออย่างเช่นถ้าเกิดเขาเนี่ยเดินสองใช่ไหมเขาเดินอย่างนี้มางี้สองทีนะครับก็หนึ่งสองก็คือสองตัวแหละก็จะหยิบออกหนึ่งต่อหนึ่งอ่าเพราะผมมีหนึ่งตัว อ่ะนี่ก็คือการสู้กันเกมนี้นะครับการต่อสู้มีแต่ความสูญเสียนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับอ่ะนี่คือการ์ดสีม่วงครับซึ่งเป็นแบบเพิ่มเริ่มเริ่มยุคสงครามและอะไรประมาณนี้การ์ดสีเขียวนอกจากสัญลักษณ์ที่จะทำให้เราชนะเกมแล้วครับหากเรามีสัญลักษณ์ซ้ำกันสองอันอย่างเช่นถ้าผมมีสัญลักษณ์ซ้ำอันเนี้ยสองอันนะครับเราจะได้ความสามารถพิเศษจากเผ่านั้นๆมาด้วยเหมือนเมื่อกี้สัญลักษณ์ N เนาะเราก็จะหยิบจั่วมาสองอันครับแล้วก็เลือกหนึ่งนะฮะเวลาจั่วเนี่ยหงายเลยฝั่งตรงข้ามต้องเห็นนะครับก็ดูว่าจะเอาไหนระหว่างพังป้อมปราการศัตรูหรือว่าอันนี้ก็คือเล่นได้อีกตาหนึ่งเลยนะอ่าหรือสมมุติถ้าผมได้สัญลักษณ์ Dwarf ซ้ำกันสองอันนะครับผมก็หยิบจั่วมาสองอันนะครับก็เลือกเอาอันนี้ทำให้เมื่อสร้างป้อมปราการได้เล่นอีกหนึ่งตาอันนี้เมื่อสร้างป้อมปราการครับจะสามารถที่จะ ไม่ต้องจ่ายเงินค่าค่าอันนี้ได้นี่ค่านี้คือป้อมปราการเนี่ยนอกจากที่จะจ่ายสัญลักษณ์แล้วนะครับผมหากเราสร้างอันแรกเนี่ยไม่ต้องดูนี้แต่พอสร้างอันที่สองครับจะต้องจ่ายหนึ่งบาทตามป้อมปราการที่เรามีสร้างอันที่สามครับจ่ายสองบาทตามป้อมปราการที่เรามีก็คือเพราะเรามีอยู่แล้วสองอันไงแต่สร้างอันที่สี่คือเรามีแล้วสามอันก็จ่ายสามบาทแทนแต่เนี้ยไม่ต้องจ่ายเงิน extra อะไรประมาณนี้เหมือนความสามารถของ Dwarf เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการสร้างป้อมปราการซึ่งความสามารถของแต่พันธมิตรแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยก็จะมีบอกอยู่ใน reference sheet เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีสัญลักษณ์ต่างกันสามอันนะครับครั้งแรกที่มีสัญลักษณ์ต่างกันสามอันนะครับจะได้จั่วทั้งสามอันเลยสมมติผมได้สามอันนี้หนึ่ง สอง สามเนี่ยแล้วก็จั่วมาสามอันเปิดเลยแล้วก็เลือกอันหนึ่งนะครับอันที่ไม่เอานะครับผมเอาไปวางไว้บนกล่องก็คือ ในอนาคตเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาอยากได้ก็สามารถมาเอาได้จากการหยิบการ์ดพันธมิตรนั่นเองนะครับเนี่ยเราจะพยายามหยิบการ์ดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจบสามยุคครับพอจบปุ๊บเนี่ยมาดูว่าใครเนี่ยครอบครองก็คือมี unit เนี่ยอยู่ใน Middle Earth เยอะที่สุดคนนั้นชนะไปนะครับแต่เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องป้อมปราการนิดหนึ่งนะครับป้อมปราการเนี่ยเวลาเราสร้างแล้วเนี่ยมันจะบอกอยู่นะในนั้นว่าให้สร้างที่ไหนสมมติได้สร้างอย่างเงี้ยป้อมปราการจะไม่มีวันหายนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูเดินมาที่ป้อมปราการเราก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโดยที่ป้อมปราการนี้จะไม่โดนพังหมายความว่าตอนจบเกมเนี่ยเขตตรงนี้จะถือว่าครอบครองทั้งคู่นะครับอ่าอย่างเช่นถ้าจบเกมนี้ผมก็ได้ครอบครองหนึ่ง สอง สามที่อ่าฝั่งมนุษย์ได้ได้ครอบครองหนึ่ง สอง สามที่เส้นเดียวกันถ้าอย่างนี้ก็คือเสมอนะครับถ้าเป็นกรณีนี้นะอืมแต่มันก็จะมีวิธีการทำลายอยู่ป้อมปราการนะเมื่อกี้เปิดให้ดูเลยนะความสามารถของ N อย่างนี้หรือว่าการเดินแหวนมาจนเกือบสุดเนี่ยจะสร้างทำลายป้อมปราการได้อันนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับเรียบง่ายมากๆนะครับกับ The Lord of the Ring Duel for Middle Earth นะครับ เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม และแน่นอนครับก็มาถึงคำถามที่หลายๆคนอยากรู้นะว่าผมชอบเกมไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่างเกมนี้นะครับกับ Seven Wonder Duel นะครับผม จะบอกว่าเกมไหนดีกว่ากันก็ไม่ได้นะผมใช้คำว่าผมชอบเกมไหนมากกว่ากันดีกว่านะครับ ซึ่งพูดกันตามตรงนะครับผมถ้าเกิดว่า Seven Wonder Duel ยังไม่มีตัวเสริมนะครับ และกับเทียบอันเนี้ยผมเลือกอันนี้ครับ คืออย่างแรกคือเกมเนี้ยมัน simplify ขึ้น คืออะไรที่มันยุ่งยากเนี่ยมันก็ตัดออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดอะไรก็ต้องจ่ายเงินให้อีกฝั่งตรงข้ามเอยหรือว่าแบบหรือจ่ายลงแบงค์หรืออะไรอันนี้ก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วก็คือจ่ายอย่างเดียวง่ายๆ ตามสัญลักษณ์ที่ขาดนะครับคือหลายอย่างเรื่องเรื่องการนับแต้มที่ซับซ้อนเนาะที่แบบเอ้ยแต้มมาจากตรงไหนบ้างนะเงินกี่บาทเป็นกี่แต้มอะไรเงี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่บางทีก็แบบขี้เกียจจะมาใส่ใจงั้นก็เล่นเล่นไปก่อนแล้วเข้ามาดูว่าได้แต้มกี่แต้มผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นอย่างนี้เยอะนะครับผมที่เฮ้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนจบเกมจะมีแต้มอะไรมากมายมากเราก็เล่นให้ดีที่สุดแล้วก็ค่อยมาดูแล้วกันว่ามีกี่แต้มเนี่ยแต่เกมนี้คือมันจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้ใครนำใครเป็นอะไรอยู่ ซึ่งเหมาะมากกับการดวลสองคนนะคือเกมที่ดวลกันสองคนแต่มองไม่ออกว่าตอนนี้ใครนำอยู่มันยากมากๆครับและมัน ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่สำหรับผมนะครับเพราะว่าโอเคจะถามว่า Seven Wonder Duel นะครับตัวเก่าเนี่ยมันมองออกได้ไหมว่าใครนำอยู่มันก็ได้แหละแต่คุณต้องมานั่งบวกเลขไงหรือว่าให้ดูความน่าจะไปดูเอ้ยการ์ดสีฟ้าเขาเยอะเขาน่าจะชนะนะนู่นนี่นั่น แต่ว่ากับเกมนี้อ่ะมันดูกันที่อาณาจักรเลยครับว่าตอนนี้ใครยึดได้กี่จุดแล้วใครมีทหารอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง และมีแนวโน้มจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะชักกระเยอะกันสนุกกว่าสำหรับใครที่ชอบคำว่าดวลกันจริงๆหรือ duel จริงๆเนี่ยอันนี้ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าอ่ากว่า Seven Wonder Duel ที่รู้สึกว่าเหมือนต่างคนต่างสร้างต่างคนต่างหยิบ engine กันเองอะไรเงี้ยเนาะมีหยิบดักกันบ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่ง เกมนี้ก็ยังมีครบครับเรื่องของการหยิบดักกันการ draft การ์ดที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราหยิบนี้ไปจะเปิด option ให้คนอื่นนะหรือเฮ้ยเดี๋ยวรอให้เขาหยิบนี้เราหยิบอันนี้ต่อเอาอันนี้มาทิ้งดีกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปแล้วเขาจะชนะนะครับอ่าเรื่องเงื่อนไขการจบเกมที่มีหลายแบบเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมชอบอยู่แล้วตั้งแต่ Seven Wonder Duel เนาะเกมนี้ก็ต่อยอดได้ดีครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการยึดครองทั้ง เจ็ด อาณาจักรใน Middle Earth นะครับเรื่องของการเอาแหวนเนี่ยไปทิ้งใน Mount of Doom หรือว่าเฮ้ยตามล่าแหวนได้ทันก่อนนะครับหรือการที่แบบโอ้โหทุกอาณาจักรทุกเผ่าพันธุ์ใน Middle Earth เนี่ยมาเป็นพันธมิตรกับเรานะครับอันนั้นก็จะชนะแน่นอนว่ามันอินกับ The Lord of the Rings มากๆเลยกับการที่ใส่ชัยชนะอะไรตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ make sense อ่าไม่ใช่แค่เป็นระบบเกมและเอาธีมมาครอบเนาะแล้วก็รวมถึง ก็ยังยืดหยุ่นตามแบบฉบับเดิมนะที่ถ้าใครชอบอะไรตรงเนี้ยอันนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับผมอ่าก็สรุปง่ายๆนะครับผมถ้าถามว่าผมชอบไหนว่าผมชอบนี้มากกว่าครับตรงที่ผู้เล่นใหม่เข้าถึงง่ายกว่านะครับการดวลกันที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญคือมันสวยน่าเล่นกว่าเยอะมากเยอะกว่าหลายเท่าตัวเลยนะทั้ง artwork ที่ดูทันสมัยไม่ได้ดูโบราณเหมือนตัว Seven Wonder Duel นะครับที่จะดึงดูดผู้เล่นใหม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อันนี้คือแบบแค่กาง map ออกมานะครับโหดูสวยน่าเล่นมากรวมถึง innovation ของอุปกรณ์นะผมชอบมากเลยนะครับการ component design ที่ เวลาเราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันเป็นของเกมนี้ไออุปกรณ์นี้มันมาจากเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยเกมนี้ก็ทำได้ดีครับไอตัวแผ่นอะคริลิกที่มีการวิ่งไล่กันแต่ก็จริงมันก็เป็นแค่การขึ้น track ธรรมดานี่แหละที่ใครขึ้น track ไปถึงสูงสุดก่อนถึงจุดสุดก่อนเพราะว่าจำนวนการขึ้น track มันเท่ากันอยู่แล้วทั้งฝั่งดีและฝั่งร้ายนะครับใครไปถึงก่อนก็ชนะเกมนะครับแต่ว่าเขาเอาตรงนี้มาผนวกกันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันเพื่อทำให้เห็นถึงการไล่ล่าแหวน เรียกว่า Commander Design มันเอื้อเกื้อกับธีมมากๆเลยทำให้เล่นแล้วมันอินมากยิ่งขึ้นนะครับ artwork ของการ์ดเอยเนาะตัว meeple ทหารต่างๆ ตัวหอคอยนี้ก็ทำได้ดีมากๆครับแล้วทำให้เรารู้สึกถึงสงครามจริงจังเนาะไม่เหมือนตัว Seven Wonder Duel ที่แบบว่าดูแค่สัญลักษณ์ว่าใครมากกว่าน้อยกว่าก็ชนะสงครามกับแพ้สงครามดันกันไปดันกันมานะครับแต่นี้คือแบบเฮ้ยเราได้เห็นการเดินทัพมันอาจจะไม่ได้ลึกเท่าที่ควรนะไม่ถึงขนาดแบบว่าต้องเล่นการ์ด tactic หรือทอยลูกเต๋าสู้กันเลยแค่ชนกันแล้วหยิบออกอะไรเงี้ย <coughs> แต่ feeling ที่ได้มันดีมากเลยนะคือเหมือนเมื่อกี้ผมเล่นใช่ไหมอ่าผมเล่นกับแฟนผมเล่นเป็นฝั่งซารอน ผมก็โอ้โหเน้นกองทัพเลยครับโผล่มาทุกที่ทุกทางแล้วผมยิ่งได้ความสามารถจากไอตัวตราที่ได้เป็นพันธมิตรตรงนี้ชอบมากเลยนะตีมันได้มากเออได้ตราพันธมิตรมาและตรานั้นบอกว่าการ์ดสีแดงทำให้ผมวางอาหารได้เพิ่มอีกถึงเพราะเน้นการ์ดสีแดงของกองทัพผมเต็ม Middle Earth เลยครับใกล้แล้วใกล้ที่จะยึดครอง Middle Earth ได้แล้วเอายุคที่สามครับอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามเน้นแต่เขาเน้นแหวนเน้นเดินแหวนจนใกล้ถึงเหมือนกันนะครับเขาพยายามแบบต้องดักผมอ่าพยายามแบบให้เอาทหารมาเดินตีเดินตีโอเคตัวเขาตายหายหมดเขาไม่สนจะยึด Middle Earth อยู่แล้วเขาสนว่าไม่ให้ผมมันยึดได้ครบนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมถ่วงเวลาไปได้ยันจบเกมเนี่ยโดยที่เอ้ยผมครองดินแดน Middle Earth เยอะกว่าเขาผมก็จะชนะเพราะผมยึดเกือบหมดแล้วแต่เขาพยายามตีให้มันร่อยหรอให้แบบว่าไม่โดนตัดจบจากการยึดครบเจ็ดที่อะไรเงี้ยเนาะอ่าผมก็พยายามดักการ์ดเขาไม่ให้เขาใช้การ์ดแบบปรากฏว่าเขาได้ความสามารถอันหนึ่งที่เฮ้ยไปเอาการ์ดที่เคยทิ้งไปแล้วอะเอามาใช้ได้เขาก็ไปเอาการ์ดที่มันเคยทิ้งไปแล้วมันคือการเดินแหวนสามช่องนะครับโอ้โหถึงพอดีปุ๊บผมแพ้เลยนะครับเขาแหวนไปทิ้งที่ Mount of Doom สำเร็จเฮ้ยคือมันเหมือนในเหมือนในหนังเลยเนาะที่กองทัพซาวรอนมันเริ่มบุกขยายเริ่มโผแทบจะตีดินแดนโลฮานอะไรบุกยึดไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายพอแหวนสำเร็จเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหพวกอำนาจมืดก็แบบเสื่อมคลายอะไรก็ว่าไปแล้วจำไม่ได้ผมไม่ได้ดูนานมากแต่แค่รู้สึกว่าอินมากๆเลยกับการเล่นเกมนี้ทั้งที่ระบบมันก็เรียบง่ายไม่ซับซ้อนเล่นได้ภายในครึ่งชั่วโมงจบแต่ว่า feeling ของ The Lord of the Ring เนี่ยอยู่แล้วก็ดีมากๆเลยนะครับขนาดจะไม่มีตัวเสริมนะครับบอกเลยว่าชอบมากๆถ้าเทียบกับ Seven Wonder Duel ที่ไม่มีตัวเสริมนะคือถ้าไม่มีตัวเสริม Seven Wonder Duel ผมเล่นรอบเดียวเบื่อครับอันนี้คือยังคงมีอะไรหลายอย่างให้เราอยากลองในความ simple ตรงนี้เนาะไม่ว่าจะพยายามลองเน้นจุดอื่นมาถึงเฮ้ยลองเน้นแบบว่าเอาทรัพยากรเยอะๆดีไหมแล้วไปสร้างป้อมปราการนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับหรือถ้าใครเนี่ยอินกับ The Lord of the Ring เนี่ยมันยิ่งเข้าไปใหญ่สำหรับเกมนี้เป็นยิ่งเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับใครที่หาเกมเล่นง่ายๆเล่นสองคนสนุกๆเล่นกับแฟนเกมนี้แนะนำมากๆเลยเพราะมันสอนง่ายมากมันแทบจะเล่นไปสอนไปได้เลยโดยที่ คอนเทนต์อยู่ครบอะโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกว่า missing อะไรแบบว่าเออไม่บอกก่อนนู่นนั่นเลยนะ เพราะมันมีอะไรบอกน้อยมากครับ แต่ในนั้นเนี่ยโหมันดวลกันดีมากๆ แล้วก็แฝงไปด้วย strategy นะครับ การ draft การ์ดที่นุ่มลึก แล้วก็การชัยชนะหลายทางเนาะที่เราจะต้องไปพะวงในหลาย ๆ เรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Seven Wonder Duel อยู่แล้วก็อยู่ในนี้ครบนะครับ และอะไรที่ Seven Wonder Duel มันยุ่งยากยุ่งยากเนี่ย ก็เอาออกไปให้มัน clean มากครับ โดยที่จุดที่ออกไปไม่ได้ความสนุกของเกมอะคือความสนุกของเกมอยู่ครบเว้ย แต่ว่าอ่ามันสนุกและง่ายยังไงก็ดีนะครับสำหรับเกมที่เล่นไม่นานเล่นแป๊บเดียวและเหมาะผู้เล่นแบบแบบนี้ครับ Amazing ไปเลยครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้